สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel นะคะ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็เหลือเวลาอีกอ่าครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการฝึกการออกเสียง accent นะคะ กับการฝึกอบรมภาษาอังกฤษออนไลน์ค่ะ หลักสูตร Speed นะคะ Thailand สามเดือนค่ะ ก็ตอนนี้ก็วันที่ แปด แล้วค่ะ ฝึก accent นะคะ มันจะมีแพลตฟอร์มให้ค่ะ การออกเสียงนะคะ แล้วก็เอาจากคำง่ายๆก่อนนะคะ ถ้าได้สีเขียวนี่คือเหมือนเจ้าของภาษา ถ้าสีเหลืองก็พอใช้ สีแดงก็ใช้ไม่ได้นะคะ เราสนทนาก็จะมีเสียงฝรั่งพูดก่อน ชาวต่างชาติ แล้วเสร็จแล้วก็ดิฉันพูดตามนะคะ เพื่อให้ได้ค่ะ จะเป็นเสียง เดี๋ยวเราเราเราลองมาฟังเลยนะคะ ก็จะก็จะ speak English ส่วนเราก็ speak ตามนะคะ แล้วดิฉันก็กดปุ่มอัดเทปนะคะ Guided tour อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้สีเขียว ไปเรื่อยๆนะคะ Entrance เนี่ยค่ะ สีเหลืองก็พอใช้ ดิฉันต้องฝึกอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ History History ไม่ผ่านค่ะ History ไม่ได้ History History ไม่ได้สักคำนี้ History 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 ไม่ได้จริงๆค่ะคำนี้ คำนี้ยากมากนะคะ อ่า เราข้ามไปก่อนนะคะ Gift shop Gift shop ก็ยังไม่ได้ Gift shop Gift shop Gift shop นะได้ตัวเหลือง คือจะต้องเหมือนมากๆเลยค่ะ ซึ่งดิฉันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะต่อไปมันจะมีเป็นประโยคอีกนะคะ เอาสั้นๆหน่อย I would like a cup of coffee with cream and sugar. อย่างเงี้ยค่ะ ประโยคยาวๆก็นะก็จะได้ตัวปานกลางนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ I don't know which one to buy. Can you help me please? ลองดูนะคะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่าน well done อย่างเงี้ยค่ะ ต้องขนาดนี้เลยค่ะ I am able to do that. อืม อย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ให้ให้ฟังที่ที่ชาวต่างชาติพูดจะเป็นแบบนี้นะคะ
I am able to do that.
แล้วเราก็พยายามพูดให้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ อ่าเรามาดูอันนี้นะคะ
I cannot tell you any more.
มีทั้งเสียงผู้หญิงและผู้ชาย ฉันก็ใส่หูฟังแล้วกดเทปบันทึกนะคะ ใส่หูฟังแล้วกดเทปบันทึก I can't tell you anymore. I cannot tell you anymore. ยังจับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวฟังอีกทีนะคะ I cannot tell you anymore. อืมจับเสียงไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะคะ Could you help me please? เดี๋ยวลองดูนี่ Could you help me please? ไม่ได้ ยังยากอยู่นะคะพวกนี้ อ่ามาลองนี้ อันนี้ประโยคยาวค่ะ At the cyclorama, they can see the world's largest painting. จับไม่ได้เลย At the cyclorama, they can see the world's largest painting. ถ้าถ้าประโยคยาวๆอย่างนี้ดิฉันไม่ค่อยผ่าน เดี๋ยวลองใหม่นะเดี๋ยวดิฉันให้ให้ฟัง
At the cyclorama, they can see the world's largest painting.
อันนี้ปราบเซียนเลยค่ะ At the cyclorama, they can see the world's largest painting. ไม่ได้ At the cyclorama, they can see the world's largest painting. ไม่จับสักอัน At the cyclorama, they can see the world's largest painting. อันนี้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่เหมือนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปอันอื่น I cannot tell you anymore. เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน I cannot tell you anymore. ขนาดนี้ยังไม่เหมือนเลยค่ะ I cannot tell you anymore. โอ้ ไม่ได้เลย ไม่เหมือนเลยค่ะ ลองอีกอันนะคะค่ะ We might go swimming tomorrow. ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่เหมือนค่ะ ก็จะได้เท่านี้นี่นะคะ ก็จะได้เท่านี้ค่ะ เท่าที่สอบผ่านผ่านนี่นะคะ เนี่ย พวกนี้ พวกนี้ยังผ่านอยู่นะคะ ที่ได้เหลืองๆนี่นะคะ เขียวๆ เดี๋ยวก็ต้องทำให้มันได้เป็นสี อ่า สี สีเขียวให้หมดค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ ดิฉันฝึกซ้อมยากขนาดนี้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ